แม่ที่ดีควรมีพื้นที่ให้กับลูก คือเวลามีลูกแล้วอะมันห่วง แล้วเวลามันห่วงมากอะมันก็จะคิดว่าจะทำอะไรให้ลูกเลย เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างที่เขาสามารถทำได้เพื่อลูก เขาก็เลยตัดสินใจที่เขาจะทำให้หมด แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยอย่างเช่นการอาบน้ำเมื่อน้องภูอายุครบ10 ขวบอะเขาอาจจะได้มานั่งคิดหรือว่าได้ไปแชร์ความคิดเห็นจากแม่คนอื่น ซึ่งวันนั้นคุณตาก็เลยกลับมาบ้าน แล้วก็ให้น้องภูอาบน้ำเอง แล้วก็แอบยืนฟังน้องภูหน้าห้องน้ำซึ่งน้องภูอาบน้ำด้วยความสุขมากพอร้องเพลงไปด้วยแล้วก็อาบน้ำไปด้วย คุณตาก็เลยยืนร้องไห้อยู่ที่หน้าห้องน้ำพอคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกทำว่าดีที่สุดสำหรับลูกแล้วอะมันอาจจะไปทำให้ลูกทรมานหรือว่าทุกข์อยู่ก็ได้ จากเหตุการณ์เนี้ยก็ขอชื่นชมคุณตักมากๆข้อแรกคือคุณตักยอมรับความไม่ perfect ของความเป็นแม่ของตัวเอง ยอมรับว่าอะไรที่ตัวเองทำผิดพลาดไปก็แก้ไขใหม่ทำให้มันดีขึ้น อย่างที่สองกล้าที่จะพูดคำว่าขอโทษต่อหน้าลูก เมื่อตัวเองได้ทำสิ่งที่พลาด